สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอเคารพและคารวะ เสด็จพี่เสด็จน้องทุกท่านนะครับ นะครับ อันนี้ก็น้องใหม่นะครับ งอกแล้วนะครับ นะครับ ก็พามาดูนะครับ ก็เป็นว่า <coughs> รายละเอียดก็ตามข้างต้นนะครับ คืออยากจะบอกว่าถูกแพงเนี่ย ก็เกี่ยวกับธรรมะนะครับ จะพูดเรื่องธรรมะถูกแพงแล้วกันนะ ธรรมะถูกๆกับธรรมะแพงๆนะครับ สมมุตินะครับ เมล็ดเนี่ยถูกหรือแพงเนี่ยอยู่ที่เราตั้งค่านะครับ <coughs> ถ้าเกิดเราตั้งค่าแบบว่าตั้งค่าแพง แพง แพง มันก็จะเหมือนว่ามันแพงและมีคุณค่า นะครับ จะพูดง่ายๆว่า เหมือนพระเนี่ย พูดกับคนบางคนเนี่ย แค่ห้าถึงสิบนาทีเนี่ย เขาถวายห้าหมื่นเลยนะ นะ เช่นเช่นเดียวกันว่า คือบางครั้งเนี่ย เราไปพูดกับคนบางคนเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยนะครับ มันก็ไม่ได้อะไรเลยครับ เหมือนศาสนาเลยครับ เมล็ดนี่เหมือนกันนะครับ บางครั้งเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่า จะดี ไปซะหมดนะครับ ถูกหรือแพงมันก็ไม่ได้ดีว่าแพงแล้วดี ถูกแล้วดี ไม่ใช่นะครับ ดีไม่ดีมันอยู่ที่ว่า ยี่ห้อนั้นๆน่ะ หรือว่าพระองค์นั้นๆน่ะ ดีจริงไหมนะครับ ไม่งั้นเขาก็ถวายเงินพระกันมั่วซั่วเลยครับ พระบางองค์นี่นั่งคุยครึ่งชั่วโมงนี่ ถวายทีเดียวห้าล้าน บอกขอเลขบัญชีผู้ดูแลวัดหน่อย ถวายห้าล้านเดียวนั้นเลย มีบางอย่างก็คือพูดแล้วมันถูกหู พูดแล้วถูกจริต จิตมันก็เลยน้อมรับแล้วก็ถวายเป็น ถวายเป็นทาน <coughs> เหมือนได้ยินนี่ก็เป็นทาน นะครับ พอตัวเองมีเงินเหลือกินเหลือใช้ก็ถวายเงินเป็นธรรมทานตอบกลับไป นะครับ บางคนได้ยินกรอนหรือคำบางคำก็ ถวาย นะครับ ไล่ไปตั้งแต่ว่าห้าร้อย ห้าพัน ห้าหมื่น ห้าแสน ห้าล้านก็เห็นมา คือผมอยู่กับพระนี่ผมก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่ว่า คุณจะไปพูดได้หมดนะครับ เมล็ดเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะปลูกได้หมด ก็ปลูกได้หมดแหละครับ แต่มันก็มี มียี่ห้อของมัน มีสายของมัน มีถูกมีแพงของมัน อันนี้ก็อยู่ที่เรา ให้เหตุให้ผลว่า <coughs> พูดเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละ คำเดียวกันเนี่ยแหละ ไปพูดกับคนบางคนก็บอกไม่เห็นมีค่าเลย ถูกๆนะครับ แต่คำบางคำกับคนบางคนเขากลับถวายห้าล้านบาทภายในไม่ถึงครึ่งชั่วโมง อันนี้ก็หมายถึงว่าถูกหรือแพงมันอยู่ที่ความพอใจ ศาสนาก็เป็นไปอย่างนี้นะครับว่า ถ้าคุณคิดว่ามันถูก มันก็ย่อมถูกครับ เพราะมันช่วยชีวิตคุณรักษาเป็นยา เป็นชีวกให้กับสังขาร มันก็เหมือนว่าซื้อแพงๆมามันไม่มีอะไรแพง คนที่เขาขับรถเบนซ์น่ะ เบนซ์ก็ไม่ได้แพง เพราะเขารู้สึกขับเบนซ์แล้วปลอดภัยนะครับ มันเป็นความปลอดภัย ความรู้สึก ความรู้สึกว่าปลอดภัยและดี เขาก็ซื้อมาใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีแล้วซื้อมาใช้นะครับ เหมือนกันกับศาสนาครับ เขาไม่ได้บังคับว่าต้องถือศีล ต้องศาสนาพุทธ ต้องอิสลาม ต้องคริสต์ โน บุตดาอยู่กับทุกๆคนนะครับ ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าคุณ <coughs> จะอยู่สายไหน ปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ บางคนก็ไม่เข้าใจว่าศาสนาทำไมถึงต้องมีถูกมีแพง ไม่ถูกไม่แพงครับ ไม่ได้อยู่ที่พระ ไม่ได้อยู่ที่วัด แล้วก็ไม่ได้อยู่ที่ธรรมกาย หรือว่าธรรมยุตนะครับ อยู่ที่คุณแหละครับ คุณไม่ทำบุญก็ได้ แต่คุณทำตัวคุณน่ะ ให้มันเป็นบุญกุศลขึ้นมาก็ได้นะครับ เหมือนเอาเม็ดธรรมชาติคือเม็ดตัวเม็ดตนเนี่ยทำขึ้นมา ไม่จำเป็นต้องไปหาเม็ดดีๆ หาสำนักดีๆ หาวัดดีๆ เพื่อจะปฏิบัติตัวดีๆ ไม่ใช่นะครับ คุณจะเป็นเม็ดเกาะเต่า เม็ด เมืองกาญ เม็ดเมืองหนาว เมืองไทยตรงไหนก็ปลูกได้เหมือนกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นครับว่าคุณจะ <coughs> คุณจะใช้เม็ดดีๆ เม็ดแพงๆนะครับ มันอยู่ที่ว่าคุณทำให้มันดีก่อนนะครับ แล้วค่อยไปหาเม็ดดีๆ หรือแพงๆ อันนี้มาใช้นะครับ บางคนยังไม่เป็นเลยเพิ่งมือใหม่ บอกว่าผมอยากซื้อเม็ดแพงๆมาลองปลูกดู เราก็บอกได้ แต่ถ้าเกิดมันไม่ขึ้น มันไม่งอก หรือมันไม่สมบูรณ์ล่ะทำไง ก็เสียดาย ถ้าเสียดายนั้นไปลองปลูกเล่นๆก่อน เอาแบบไม่ต้องแพง เหมือนธรรมะเนี่ย ไปลองทำเล่นๆก่อน ถือศีลดูก่อน ห้าข้อเป็นยังไง ถือแปดข้อเป็นยังไง ถือสิบข้อเป็นยังไง <coughs> ถือครบสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นยังไง คิดว่าทำได้ค่อยเข้าไปบวชไง ไม่ใช่ทำไม่ได้เสือกเข้าไปบวช ทีนี้ไปก่อกวนศาสนา ก่อกวนวัดเขา เสียชื่อ เสียเงิน เสียกุฏิ เสียไปหมดเลย เพราะว่ามันไม่ได้ประโยชน์นะครับ คนไปทำบุญก็ไม่ได้ประโยชน์ นึกว่าทำบุญต้องทำด้วยเงิน หรือทำด้วยแรงอะไรอย่างเงี้ยนะ มันทำด้วยตัวของมันเองนะครับ มันบุญก็คือบุญ มันก็คือบุญนะครับ ถูกหรือแพงก็อยู่ที่คุณแหละครับ คุณคิดว่ามันแพงไหมล่ะ ผมก็ว่าไม่มีอะไรแพงอะนะครับ นะครับ ไม่แพง ถ้าคุณเข้าใจคือไม่แพงนะครับ ศาสนาคือสอนให้เราเข้าใจ เข้าใจในปัญญา เข้าใจในความรู้ เข้าใจในความคิด และเข้าใจในความจำ คุณจำได้ไหมล่ะ ถ้าคุณจำไม่ได้ก็ยังไม่เข้าใจ แต่ถ้าคุณจำได้มันก็เหมือนรู้ตัว สำนึกรู้ รู้อยู่ รู้ รู้ตัวรู้อ่ะ พอรู้จากตัวรู้ มันก็จะรู้จากตัว ตัวรู้ รู้จากตัวตัวเองนั่นแหละนะ แล้วก็จัดการกับตัวเองได้ ทีนี้มันก็คือบุญ บุญกุศล เป็นคนที่มีกุศลคือเป็นคนมีบุญ ก็คือเป็นคนปลอดภัย ไม่ไปละลานใคร ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เพราะตัวคนนั้นไงมีศีล ก็คนนั้นไงมีศีล ก็เขามีศีลมันเลยปลอดภัย ไปไหนก็ปลอดภัย ไปวัดก็ปลอดภัย ไปเที่ยวก็ปลอดภัย ไปไหนก็ปลอดภัย เพราะเขามีศีล ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่โกหก ไม่เบียดเบียน ไม่ไปเอาเมียคนอื่นเขา ไม่ไปเมาทะเลาะวิวาท ก็ถือว่าเป็นคนมีศีล นั่นแหละเขาเรียกคนมีศีล มันไม่จำเป็นต้องมามีศาสนาอะไรหรอก ขอให้มีศีล รักษาศีล ทีนี้มันจะเป็นศิลปะของการใช้ชีวิตว่า อ๋อ คือการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าเราไม่เบียดเบียนเขา เขาไม่เบียดเบียนเรานะครับ ทีนี้มันก็ไม่ได้แยกแล้วว่าถูกหรือแพงนะครับ อยู่ที่ว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจ บางคนไม่เข้าใจก็ไปวัดดังๆ ไปวัดที่แพงๆ ไปวัดที่แบบว่าเวอร์วังอหังการ ทีนี้มันก็ไม่ได้อยู่ที่วัดอยู่ที่พระ มันอยู่ที่ตัวบุคคล เราจะทำบุญหรือทำดี ถ้าทำดีทำที่ไหนก็ได้นะครับ เก็บขี้หมาออกตั้งป้ายรถเมล์ก็ทำดี ช่วยคนแก่ข้ามถนนก็ทำดี มันดีทั้งนั้นเลยครับ ไปทำความสะอาดห้องน้ำสาธารณะอย่างเงี้ยก็ดีนะครับ เก็บขยะตามสวนสาธารณะก็ดี การทำบุญก็ให้มันดี ดีแบบไม่มีคนเห็นก็ดี ดีที่เราได้เห็นตัวเองว่ามันดีขึ้น นั่นแหละทำบุญ บุญคือทำให้ตัวเองหนีจากความไม่ดี <coughs> ประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็พูดถึงเรื่องของความดีที่ไม่มีถูกไม่มีแพง ถ้าไปทำแต่ที่แพงๆ มันก็ราคาถูก แต่ถ้าคนทำถูกที่ถูกทาง มันก็ดูดีมีราคา มันย่อมแพงและมีคุณค่าสำหรับคนที่ปรารถนาหลุดพ้น สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีเสด็จพี่เสด็จน้องทุกท่าน ขอเคารพและเคารพลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม